วัสดีสื่อนะครับไม่ยอมพักผ่อนกันเลยนะเห็นทั้งวันทั้งคืนเลยทั้งคืนก็เห็นนะแล้วตอนตอนนั่งอยู่เนี่ยดูโทรทัศน์ในสภา,าถ่ายทาอดป่ะดูแล้วก็ลงมาก็ไม่ต้องถามนายกมากอะ่ะพ,พูดไปแล้วเข้าใจปไ่ปะเออยังไ้ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะไม่เหนื่อยแล้วไม่เคยเหนื่อยอยู่แล้ว นายกแก่กับพูดอะไรถูกผ่านสื่อก็พูดไปทุกครั้งะนะยืนยันไปหลายครั้งแล้วนะเมื่อคืนกับการยุลนธสภาผมก็จําเป็นต้องนําพาประเทศต่อไปให้ผ่านภุรกิจไปได้ในทุกเรื่องนะโดยเฉพาะช่วงเวลานี้นะครับทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญนะครับปัญหาการเมืองที่เกิดในครั้งนี้ก็คงไม่ใช่ผมหรือรัฐบาลแต่ฝ่ายเดียวนะครับทุกคนต้องร่วมมือกันหันหน้ามาเจรจาพูดคุยกันในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันนะครับอย่างปฏีบันอม อย่างสันติวิธีนะครับจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะนี่คือประเทศไทยแล้วทุกคนก็คือคนไทยผมไม่ได้เกลียดชังใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะใครว่าร้ายอะไรผมก็ตามผมก็ฟังได้นะครับผมก็ต้องอดทนเพราะเป็นนายกรัฐมนตรีไงใช่ไหมคงโมโหอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็ต้องอดทนต้องไม่โมโหไม่โกรธง่ายพูดจาให้ไพเราะนะวันนี้ผมก็เพราะว่าหลายๆคนที่ได้ยินมาในทางน,นี้นะอืม ทางออกมันอยู่แล้วล่ะนะก็ขอให้เจอทางออกที่ว่านั้นนะครับไม่มีปัญหาใดที่เราแก้ไม่ได้นะก็ขอให้เชื่อมั่นและมั่นใจว่าเราจะต้องช่วยกันเลือกคนทางที่ดีที่สุดให้กับประเทศของเราไม่ใช่ผมคนเดียวนะทุกคนจะต้องร่วมมือกันนะครับเว่กากรปาะชุมสองวันก็ต้องขอบคุณท่านประธานรัฐสภาแล้วก็สมาชิกรัฐสภาทั้งหลายนะครับที่มีการพูดจามีการพิจารขาเรื่องกันโดยสงบเรียบร้อยแม้จะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นบ้าง อย่างเช่นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสภาประเทศไทยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนจะได้พิจาราก็แล้วกันนะครับความเหมาะสมอะไรอย่างไรนะครับประเทศไทยสภาประเทศไทยไม่ควรจะเหมือนต่างประเทศเขาทำนะหลายอย่างมันก็เป็นพฤติกรรมที่ต่างประเทศมีอยู่แล้วเรื่องที่ผมสรุปได้จากการประชุม2วันนะครับก็มีหลายอย่างที่ที่ผมเห็นด้วยนะครับ เรื่องที่สาคัญก็คือผมสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ประกาศไปแล้วนะด้านวันการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหน้าที่ของรัฐสภานะครับเมื่อเราเห็นชอบให้มีการแก้ไขตรงนี้แต่หลายอย่างมันต้องผ่านหลายะบวนการนะรัฐสภาก็ต้องทำตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไปด้วยเพราะยังมีผลบังคับใช้อยู่จนกว่าจะมีรัฐธรรมนูนใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอยู่ดีจะไปตั้งกติกาใหม่กฎกติกาใหม่ทันทีนะตามเวลาเท่าโน้นเท่านี้ตามต้องการมันเป็นไปไม่ได้ เราอยู่ด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งเป็นกฎหมายหลักของประเทศผมเห็นด้วยในเรื่องการทํานินการแก้ไขรัฐธรรมนูญส่วนที่ว่าจะให้เลือกให้สาวาเลือกนาย,ยกได้ไม่เลือกผมแล้วแต่นะผมไม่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 ได้ให้ความสาคัญตรงนี้นะถ้าจะไม่ไม่ให้ไม่เลือกผมก็ได้นะผมไม่ได้ขัดข้องอะไรนะก็เป็นเรื่องของหารือก,กันในรัฐสภานะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเห็นด้วยกับการเสนอตั้งกรรมการขึ้นตั้งคณะกรรการขึ้นมาเพื่อศึกษาหาทางออกจากแนวทางที่เสนอในรัฐธรรมนูญไม่พิยุดในรัฐสภานะครับก็ผมก็ได้หารือในที่ประชุมของคอรมอแล้วก็น่าจะทางสภาเป็นผู้ตั้งขึ้นมาจากหลายฝ่ายด้วยกันนะทั้งในส่วนรัฐสภาทั้งสสทั้งสอ,สอ ทางกลุ่มต่างๆกลุ่มเห็นด้วยกลุ่มไม่เห็นด้วยกลุ่มชุมนุมกลุ่มต่างๆก็ขอให้หาเรื่องกันโดยสงบแล้วกันหาข้าอยติออกมาให้ได้นะครับในลักษณะที่เป็นต้องดูในทั้งบริบทของการเมืองของประเทศไทยของเรานะครับประกอบด้วยหลายส่วนหลายฝ่ายทุกคนกําลังหาเรื่องกันอยู่ตรงนี้ว่าจะได้ข้อสรุปเช่นไรมาจากไหนบ้างอะไรการที่กระบวการน,นี้จะถูกครอบงําหรือไม่ผมว่ามันพูดอย่างนี้มันไม่ได้ได้ต้องให้เกียรติสภานะ เป็นความเห็นของสภาเป็นความเห็นของท่านสสผู้ทรงเกียรติเสนอขึ้นมาสวาก็เสนอขึ้นมาต่างคนต่างต้องเคารพซึ่งกันและกันถ้าเราตั้งธงไว้เนี่ยมันก็มันก็ไม่ชอบกันหมดอะไม่เชื่อใจกันหมดอะก็ลองเชื่อใจกันสักครั้งเลยครับนะถ้าเราไม่เชื่อใจเลยมันก็มันก็ทาอะไรไม่ได้หมดอะนะเรื่องท่าทีต่างประเทศเรื่อเจียวผมไม่ไปเกี่ยวข้อ,องของแต่ละประเทศนะนะไม่ขอแสดงความคิดเห็นเป็นกิจการของแต่ละประเทศนั่เองเขาก็มีกฎหมายของเขามีของเขา ของเราก็ต้องดูนะครับว่ากิจกรรมใดอะไรต่างที่มันมีปัญหาก็ต้องพูดคุยหารือนะว่าจะต้องไม่มีนะยะแอบแฝงตามวัตถุถงแต่ละกลุ่มที่มันต่างกันออกไปว่าจะถูเมียหายของประเทศนะครับหลายอย่างที่มีปัญหาของเราก็คือในเรื่องของการพัฒนาประเทศของเราในเรื่องของพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาเรื่องเหล่านี้เหล่านี้บางทีเอเนเข้ามาขัดเข้ามาอะไรล่ะทำให้กระบวนการเราบันช้าลงในเรื่องของการทำประชามติ บางทีก็คนภายนอกเข้ามาในพื้นที่มา,มาแสดงความคิดเห็นต่อต้านซึ่งคนในพื้นที่เขาไม่ได้ประโยชน์เขาเสียหายนะงั้นตรงนี้ก็ได้ต้องหาวิธีการบริหารจัดการที่เหมาะสมนะครับวันนี้ก็ขอฝากบัตดเอเจโอในประเทศไทยด้วยทั้งหมดนะเมื่อท่านอาศัยอยู่ประเทศไทยทํางานในประเทศไทยทุกคนต้องช่วยประเทศไทยในการพัฒนาชาติบ้านเมืองเหมือนกับคนไทยไปอยู่ต่างประเทศทุกคนก็ไปเสียภาษีที่โน่นไปทาไปอยู่อาศัยที่โน่นก็กลายเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆไปนะครับหรือเป็น ผู้ไปประกอบกิจการประเทศก,ทศก,ก็ต้องเคารพกฎหมายของประเทศนั้นๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นหลักการสาคัญของอาเซียนของประเทศไทยด้วยนะครับเรื่องถามมาว่านยายกอยู่ครบรอบปาละสี่ปีอะไรต่างๆแล้วไม่รับข้อเสนองผู้สมนุมได้หรือไม่ผมไม่ได้ไหมายทำไมอ่ะทำไมผมต้องตอบอันนี้ผมก็ไม่รู้กันนเนี่ยผมเข้ามาด้วยอะไรก็ว่ากันไปจะออกด้วยอะไรก็ว่ากันมานะ ไม่อยากให้มันเป็นปราตัฐานต่อไปในอนาคตรัฐบาลไม่ได้หยุดแค่รัฐบาลผมกระบวนการเลือกตัง้งกระบวนการรัฐธรมนุญต่างมีอยู่แล้วนะโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ